กล้าคะน้า10 กว่าวัน ถึงเวลาที่จะนำลงปลูกในถุงปลูกแล้ว โดยเที่ยวนี้เราจะใช้น้ำที่ปรับค่า pH ให้ได้ 5.5 ถึง 6.5 เป็นหลัก ต้นกล้าคะน้า ย้ายลงปลูกในถุงปลูกแล้ว32 วันจากวันเพาะเมล็ด คะน้าที่เราปลูกโดยใช้น้ำประปาโดยการปรับค่า pH ให้ได้ 5.5 ถึง 6.5 ส่วนใหญ่เราจะใช้ประมาณ 6.5 แล้วก็ใช้ปุ๋ยที่มีอยู่เป็นพวก น้ำหมักต่างๆ แล้วก็ขี้วัวหมัก47 วันนับจากวันเพาะเมล็ดและย้ายกล้ามาลงถุงปลูก ในการทดลองครั้งนี้ เราจะใช้น้ำประปาซึ่งปรับค่า pH ที่เป็นด่างมาก ถึง 8 ให้เหลือ 6 ถึง 6.5 โดยประมาณและปรับค่า EC ให้ได้ประมาณ 1,000 ถึง 2,500 ไมโครซีเมนต์ต่อเซนติเมตร ซึ่งใช้ให้เหมาะสมของช่วงผัก ซึ่ง เป็นการปรับโดยใช้ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด EM หรือน้ำหมักต่างๆ หรือน้ำหมักต่างๆที่เรามีอยู่ โดยไม่ใช้สารไนตริกกรดไนตริกช่วย ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง สรุปว่าเราสามารถปลูกผักโดยใช้น้ำประปาโดยปรับค่า pH และค่า EC ให้เหมาะสม ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนการปรับเราก็ใช้น้ำหมักต่างๆมาปรับค่า pH และค่า EC ได้ เช่นกัน คลิปนี้ก็คงจะได้แค่นี้เพราะว่าคะน้าที่ปลูกนี้ถือว่าได้เกณฑ์แล้ว 45 วันถึง 50 วันเก็บเกี่ยว วันนี้ 47 วันก็โอเค คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ สวัสดีครับ